คนวันศุกร์ได้ไพ่ King of Pentacles นี่ราชาถือเหรียญนั่งบัลลังก์ในตำนานเป็นไพ่ที่โอเวอร์ที่สุดทางด้านการเงิน เพราะสำหรับคนวันนี้นะครับคนวันศุกร์กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนชะตาชีวิต เขาเรียกว่าจากดินเป็นดาวจากเศษจากยาจกเป็นเศรษฐี นะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่สามารถคำว่า เปลี่ยนช่วงเวลาช่วงข้ามคืนจะรวย เพราะคนวันศุกร์มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับก็ลองเสี่ยงโชคดูนะครับอันนี้มันมีขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับเพราะถ้าโดยภาพรวมคนวันศุกร์กำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองทุกด้านของชีวิตนะครับ และเท่าที่ดูคือ Lucky in Game Lucky Love ด้านการงานและการเงินส่วนเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้มองเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะอะไรวะเพราะเรามองเศรษฐกิจรายได้ความมั่นคงเป็นหลัก เรามองความรักเป็นรอง เพราะฉะนั้นความรักเขาบอกว่าใครอยู่กับเราได้ ก็อยู่ ใครอยู่กับเราไม่ได้ ก็ไม่ได้ว่า เพราะฉะนั้นความรักคืออิสระคือความสุขของตัวตนที่แท้จริงของคุณครับนี่สำหรับคนเกิดวันนี้ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ